ตอนนี้กันยังข่าวกันยังบอบบสชัดเจนบันไดกันยังได้ยินแต่ข่าวๆน้องๆละข่าวพ่อคนนั่นแหละพี่น้องเ้ยแต่พ่อคนตอนนี้พ่นอยู่จังหวัดใดฮะน่ะได้ยินข่าวๆว่าไปเอาเมียอยู่จังหวัดใดนะมีเอฟซีพันโทรมาหาอยู่เมือนั้นคันพ่อได้เห็นคลิปนี้นะก็ให้ติตต่อมาหาเด้ออยู่กับบริเกดบริพรมอย่างดอกถึงมาก ทิพย์ถึงทิพว่ามาหากันกะมูก็ยังฮักแล้วกันทิพย์ทอแล้วก็นับนับถือความเป็นพ่อของเก้าเพราะว่าด้วยเหตุผลใดนขยันมูกันพอดแล้วก็ฮักเสมอโดยเนาะทางลูกสาวกับบได้เครียดติบอด้คมให้พ่อดอกเนาะลูกสาวกับยังหักแพงพ่อคือเก้าเนาะพ่อก็คือพ่ออยู่วันยังคำเหมืนเดิมน้องหงานเนาะเออทุกข์กับบบบอดาเกียดตบอคมอยู่แล้วเป็นร่วมน้องคนเดายวบุญคุณของพ่อถ้าบ่มีพ่อกับ ຈົກພາກໍຄືຊິບໍ່ได้เกิดมาພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະອ່າບຸນບຸນຄຸນແມ່ນີ້ກໍແບບໂອ້ສຳຄັນຄືກັນພີ່ນ້ອງເດີ້ กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและกับต่างประเทศนําเด้อย,ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจอนชาแนลเนาะวันนี้เฮากับทีมงานกับซิมาสัมภาษณ์อ่าน้องคนหนึ่งนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งน้องเป็น,ปนคนลาวอ่าตามมาพ่อเป็นคนไทยพี่น้องเลยอ่าสิมาบอกอ่าเข้าดีให้น้องเพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้กับโอ้บอเซของพ่อกันแล้วพี่น้องเลยติดต่อทางอ่า ยาตีพี่น้องของพ่อเพื่อนพี่น้องกค่นี้อติดต่อทางพ่อเพื่อนบ่ได้เนาะกค่นี้โบท่านมีเบอร์มีอยังพี่น้องเลยติดต่อได้แต่ทางอ่ะยาตีพี่น้องของพ่อเพื่อนพี่น้องเลยเมื่อกี้คือมาบอกอ่าข่าวดีให้น้องเพื่อนก่อนพี่น้องเลยให้น้องเพื่อนดีใจก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวให้บบาะลาวเพื่อนโทรหาน้องเพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้น้องเพื่อนไก่อยู่ในสายบบาะลาวเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อผมเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเอาไปอ่าเปิดโวยชลมกันเลยเนาะไปอ่าโอเคสบายดี สวัสดีสวัสดีเด้อเอฟซีประุบคนเนาะนะ้ะนำเนะาะเดนเกสวัสดีเอฟซีซองเบาแอนเบาจอนนำเนาะมาหนี้พี่น้องกับสัมภาษณ์สุดพิเศษคือเขา้าพี่น้องเนาะมืาอนี้กับมีโอกาสมารวมกับน้องเวียงเพลินพี่น้องเลยมาหนะี้ว่าเมื่อน,นั้นน้องเวียงเพลินไดประกาศตามหาพอ่อพี่น้องเนาะพ่อเพลินค่เป็นคนนะครสวรรค์ได้เนาะ ไปแล้วอ้าพอาค <ำ S 2> ิดที่น,นอนไม่ยุ่มเมืองเลยนลละไอมาถามที่นองโมทีนี่เพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนยุ่มเมืองเลยเผินเป็นคนแล้วท่านมายุยายมายุ่มนครสวรรค์เผินเป็นคน,นคจังหวัดเลยบอกไม่เล้วจังหวัดเลยอ๋อแต่ว่าบุหูว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นไปมีเมียอยู่ทางจังหวัดใดนี่กับบุหูเกิดกันเนาะพี่น้องอทางพอ่อน้องเวียงเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าสื่อสื่พอพ่อน้องเวียงก็คือนายสมัยเนาะ นามสกุลคำคำซีทาบอกคือน่องอยู่บ้านบ่ตอนนี้น่ะไม่แล้วอยู่บ้านอ๋อกลับจากไทยได้จะเมอร์ไรครับฮอดเมื่อคืนนี้โอ้โหหางก็ฮอดเลยน้องมันมาทอดขนมเบินไงบ้างเอาถามหาขนมน้วยไันบ้างเนื้อให้กินอ่ะ โดอาเดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิงงเนาะว่าน้องคนนี้เป็นภัยพี่น้องก็คือเพิ่นซอนองเวียงอะไรพี่น้องเพิ่นประกาศจามาพอเนาะ,ะในคลิปเภาก็มีเนาะในก่อนนานานั่นอ,อะไพี <Yeah. S 1> ่น,น้องเลยพอดีว่าเมื่อน,นั้นก็ได้สัมผณ์น้องเพิ่นยู <Yeah. S 1> ตอนนี้ก็ยังข่าวกันยังบอสเซจนบันไดก็ยังได้ยินแต่ข่า,ขาวๆน้องๆละ,อะพอ,อะ ข้าวพ่อพันอะไรพี่น้องเลยกแต่าเพิ่นตอนนี้พิ่นอยู่จังหวัดใดฮะน่ะยินข่าวๆว่านไปเอาเมียอยู่จังหวัดใดนะมีเอฟซีพันโทรมาหาอยู่เมือนั้นอ่แต่ว่ากันยังบ่ได้ล้มกับพ่อเพิ่นว่าได้ได้ได้ล้มแต่กับอันนั่นน่ะนะกับยาติพี่น้องเหรอเบินเบินกับกับลุงลุงของนอกก่ประมาณนี้ มีแต่รอรุ่นนำกันเนาะตอนต่อไปพี่น้องวาอ่าสิได้เจอตวัวพอน้องเงินบบฮะนะน้องคนนี้สาวเจ็ดปีเลย,ยเด็กหน้าพอเนาะตั้งแต่เกิดมาบมเคยเห็นมานานะเลยพอเองเยอะเอยได้แบบนี้เนาะเง <laughs> ิน,นเ,เ,เ,เท่าไรเอาสักเจ็ดปีจะเท่าไรเลยไปเอาสี่เจาหเ <laughs> <laughs> มื่อได้สิกลับไปไทยอีกสั้น,น้องเวียงอีก 3, 4, สามชีมือกลับสามชีมือเนาะ แตคือกลับมาเห็เห็ดโุละเนี่ยเนาะอยู่บ้านเออเหรอมันกบมายามแม่เนี่ยกบมายามเด้แม่แม่เพิ่นไปใช้สาตอนนี้แม่เจ้าน่ะแม่คันยู่นาแม่กันยู่แม่ยุนาพ่อยืนเดือนอแล้วก็พูดเจ้าตามหาอ่นอนเลยยังพอนพูดได้ไหมแต่ยังพอนเมื่อคืนนี้แล้วเราเข้ามาอันเข้ามาอันห้าเม,มืเอ่อเช้านี้เราเำืาอพ่อน่ะเราเรียกเปเรีเลี้ยงใกล้ดิ แต่ทางแม่ก็เคยบอกก็บอกว่าพ่อเป็นคนไทยแต่ทางแม่เจ้าก็เคยบอกว่ามีพ่อเป็นคนไทยบอกก็บอกแต่แต่ค่อยหัวขวามันก็บอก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 มาตลอดเนาะแต่โอ้แต่เจ้าตามหาพ่อนี่เนาะยังยังบ่ได้บอกแล้วยังบ่ได้บอกแล้วยังไ่ได้บอกว่าได้ข้าวคุณเราเล่ากับบอได้ว่ายังหรอว่าเนาะ แล้วเราก็ดีใจได้คันว่าเรารู้ว่าได้ข้าวนะว่าเราไขาวเัาบอกให้เป็นน้ำ้าฮทโดยถ้าบอกต้นเห็นพวกเราจึงเตอนก็ได้ข้าวข้าวอยู่เนาะแต่ว่ากันยังบอชัดเจนปรนได๋พี่น้องเลยว่าเราจะไปอยู่ทางใดคะนเนะตามตัวเรายังหมได้เนาะพี่น้องเลยว่ามีไงจ้าได้ได้ลมแต่กับญาติทั้งพ่อและอะไรเนาะกเจ้ากับบบมีเบอร์เ่าฮะนนะ พี่น้องเลยอมันก็เลยแบบเหตุใ้การตามหาก็เลยอยากอ่าล่าซ่าในนั่นนึงเนาะอ่าทั้งน้นนงอ,งนองทาได้เจอพ่อเลยก็อืมเหตุยังได้บัตรเนาะสมุิว่าได้เจอกันนาันเจอกันจะถามข่าวเลยกอ,อดน้อยนีดใช่ดีพอ่อนใดนยความผ<อ>ู้ซึกตอนนั้น<อ>คือสิบแบบ เว้าหยังคือ right? ส anyway, um like ิบ่ออกเนาะได้เจอกันนะแต่ว่ามันมันสิตื่นตันใจไปเบิดนะมันสิอึ้งอะเนาะก็บ่ได้เห็นกันเด้เนาะเห็นแต่ละคดอกว่าเวลาเวลาเห็นเห็นกันแล้วแบบว้าหยังแม่ว้าหยังบ่ออกเลยเนาะถ้าเห็นพ่อยอหยังกับพ่อคําแรกถาหน้าพ่อ ติดใจคิดว่าบวกติด,ดตค่ะลูกแต่เห็นในเด็กแรกเขามีเจ้าคิดว่าสบายดีเราก็ทำอะไรกันคือเป็นยังไงอยู่ดีมีเฮงบอ๊อสบายดีบอ๊ออย่างประมาณนี้เนาะอ <Yeah. S 2> าได้เจอเปิดนนะ,นะพี่น้องเลยการล้อลุ้นน้ำกันนั่นแหละพี่น้องท่านน้องเวียงบัญชีได้เจอพอเป็นตอนใดพี่น้องเลยรวมเอากับตามให้ยูเนาะน ตามโตเรากับคนทางชีญแอยู่กอใหญ่ชื่อจึงได้กอลืมเด้กกินนี่นายสมัย,มยคำคสื่อนายสมัยคำชีธทานี่ะนะะ <c oughs> ว่าเราได้ได้ยินเรข่าวว่าเราแบบไปเอาเมีออยู่ทางจังหวัดอื่นเนี่ยะนะว่าบางบางคนเนาะมีพี่น,น้องกันก,นกนระจิงเนาะแต่ว่าม, <c oughs> มีเบอร์โทรกันได้เนาะ <c oughs> นอกจากติดต่อกันเนาะพี่ก็ไมย ก็ตาคนบางทีแบสมุดว่าเนแบบไม่ครอบครัวทั้งคื่เนาะแล้วแบผู้ใหญ่แบบลูกเต้าใหญ่กับตาคนตามไปกับบริษัทที่ต่อหางกันเนาะค่ายๆแบบคือการล่อเนี่ก็พ่อน้องคนนี้พี่น้องกันก็เจ้าก่ะแบบหาเบอร์เราบบอได้ฮะนะตอนนี้ก็มีแต่ถั่วลอรุ่นนำกันทางลูกชายแล้วไอ้ลูกชายเราครูพี่น้องเลยลูกชายเราสิมีเบอร์ลราบอฮะนะเนาะเดี๋ยวให้ FC เพิ่นเช็คให้อ no. no. ีกเทื in no. in ่อ no. นึงเนาะว่าจริงๆได้หรือบ่ได้กะต้องรอรุ่นนํากันเนาะพี่น้องอ่ก็ได้ยินข่าวแววๆแล้วเนาะก็ดีใจเติบแล้วเนาะผูข่าวว่าเรายังมีชีวิตอยู่เนาะน้องเพราะเิก็27ปีและบ่ได้เห็นหน้ากันนะแต่คนบ่ยืนบ่เห็นกันได้เนาะแ่ะอากน่าสิลายเติบแล้วอจเนาะปีสามอายุเนเลยเนาะ แค่้สิปลายนะถูกสิบปลายสิบสี่เกาหกสิบแล้วบ่แม่เจ้ากระเท้าเติบแล้วบ่แม่ห้าสิบเัันเนี่ยแล้วเป็นคนที่ตนัวไหนเราอันนั้นเราเป็นลูกคนเดียวได้กันหรือว่ากระพอใหมครับบ่มีโบมีเป็นในคนเดียวแม่เดคนเดียวเลยแม่ยังมันมีครอบครัวใหม่ก็ ยานาเซว่าอะไรดูเอาเหมือนกันคือไม่แตบุกค่อยได้ยื้อมันกรเพราะว่าคิดว่าผลญาติทันมีเนาะว่าผลญาติฉันไม่ไอยทั้งหมดพ่อพ่อในกาจับมาใส่กันนี่ไรจับใส่กันก็คือว่าแล้วถ้าพ่อมีเมียอีกทางนั้นก็แล้วแล้วเนาะทั้งหมดพ่อญาตนมีเมียเนาะคืออยู่กับคือเคิน้องแย้มคืออยู่ได้น้องแย้มนึกว่าพ่อกับแม่แบบโสดเปิดเปิดโสดเปิดช่องแล้วเปิดแบบญาติมีครอบครัวได้อันนี้ อ่าบางทีพ no, well, right ่ออาจจะมีเมียแล้วก็ได้เนาะเมียนกันเนาะพ่น้อมีเมียกัทางทีมงาน y o no. t u b e r เฮากจะนําสนุนนับสนุน่ได้ก็บ่สิเพิ่นเนาะเดี๋ยวมันก็โดนได้สร้างคนตามีคควมใหม่กาวกปีเนาะามีลูกมีตกใหญ่แล้วนี้อันนี้เนาะนก็จน กิ S <S <S จเจ็ดเเอานอกยังแบบ,บว,ว่ายังบวว่ได้มีครอบครัววามีครอบครัวเลยมีแนะวะแต่ว่าแต,าตอนนี้สดแล้วเอา้าครูว่าสัน้นตอนนี้สดแล้วเนละแว่าครอบครัวกวันใหย่ใหญ่กันไปเนาะว่าอย่างหนึ่งก็ได้อ๋อจะได้ว่าเจ้าเลิกลากระเพิดแล้วจะได้ว่าน้องเพิ่นกับน,นอกพี่น้อง โซดเนาะลูกครึ่งลาวไทยพี่น้องเลยท่านน้องเวียนเพิ่นเนาะไปเห็ดเวียกอีกโดนหมดแล้วก็จะกลับมาเนาะมาบ้านไปเลยเนาะไปแต่ละเทือกไปแต่ละเทือกเขาประมาณห้าหกเดือนผมบ่าอย่างมาบ้านแต่เนาะไปแต่ละเดือนมาทุกเดือนเดือนนึงมาณห้าหกเดือนผมว่าอย่างมาบ้านนิดเนาะกับกับโมโดนเนาะแมี่ไปเนื้อจมาเนาะ พอเมียนพ่วงดินเนี่ยเนี่ยคนก็อยากเป็นสุขภาพพอดีนะโอ้มามามาเบิกแกมายากเนาะโดยโดยโดยเอาเอาเอาจะได้ก็เป็นกำลังใจให้พอให้ได้เจอพ่อไวเนาะแมียนเราทั้งมองคนก็อยากอยากเห็นหน้าพ่อแต่แท้หน้าตาเป็นแบบใดเนาะใช่ได้ว่าพคนบโนราณที่คนโบราณลินเฟย์นะนะโบราณลินเฟย์ลินได้เนาะถ้าคนลินเฟย์ลินได้ยังมาชิได ส่รงรูปไปให้เบิ่งก่อนเนาะส่รงรูปส่งยังทั้งรูปคอแบบนั้นอ่ะอันนี้แล้ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องว่าง่ายเนาะบางคนบอกอมีแต่โทรศัพท์แบบ<อ><อ>บุกนกับมาเรลินเนาะใส่เบอร์โทรจะซื้อนะเอาไปมากโทรบุเป็นท์ทมผู้เฒ่าในกาอดใจรอเนาะอีกบอลดลน,นาเซียอ๋อเป็นกับฝากเอฟซีเนาะ,ะทางจังหวัดอ่านครสวรรค์นี่เด้อพี่น้อง านะบ้านเกิดเราอยู่บ้านเนี่ยยีงเกาะอยู่เลยบ่อยู่จังหวัดเลย,นะอ,อ,ยอยูยอ่จังหวัดเลยเนาะพี่น้องคนใหญ่ค,คำชีทาเนาะคนยป็นโมแม่ต์คำนามสกุลคำชีทาเนาะในสมัยเนาะสื่อเรานามสกุลค,คำชีทาทั้งพ่อน,น้องเวียนเนาะกับฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนี่ยพี่น้องเลยตามไฮเดรดเดอร์พี่น้องพอดีว่าลูกสาวก็จะเก็นหน้าพอแต่แอะเนาะมีลูกสาวานะฮะขนาดที่กับ ต่อมาออออมาหาแล้วเนาะ้าว่าเห็นเพื่อนประสบเจ้าไปอยู่ไทยเจ้ากับที่มาหาเพื่อนบ่รู้อยกงไปโดยไปจะ,ปะเิลยไปเยียมมายามเหมือนเลยเนาะโดยโดยอามียังจะฝากหาพอบอกอันนองเวียงว่าในคลิปจมก่อนเนี่แยแล้วว่าเอาแล้วและแต่พอได้เบิร์คลิปมาหน้า ท่านพ่อได้เห็นคลิปนี้นะก็ให้ติดต่อมาหาเด้อวูกับบริเกียตบริคมอย่างดอกถึงมาคิถึงคิปว่ามาหากันก็วูก็ยังฮักแล้วกับจิดพลแล้วก็นับนับถือความเป็นพ่อของเก้าเพราะว่าด้วยเหตุผลในขยันวูกับคิดพดแล้วก็หักเสมอโดยเนาะทางลูกสาวกับบริเรียดบริคมให้พอดอกเนาะลูกสาวก็ยังหักแพงพอคือเก้าเนาะ พ่อก็คือพ่ออยู่วันยังขำเหมือนเดิมนอนนอนงาเนาะชุมเผากับบ่บ่บ่เครียดบ่คุ้มอยู่แล้วเป็นร่วมนอนกันโยบุญคุณของพ่อถ้าบ่มีพ่อกะบชุมเผาก็คือชิบ่ได้เกิดมาพี่น้องเลยเนาะบุญบุญคุณแม่นี่ก็แบบโอ้สำคัญคือการพี่น้องแม่น่าลุ่นหานยาเทียมอะไรนะแมินชิบล้านบาทยังบ่สองมีพ่อกันหนึ่งแม่นกัคือการแม่นี่เฮงแบบสุดยอดแม่เฮงอันดับหนึ่งเมื่พี่น้องถ้าบ่มีแม่ชุมเผาก็คือแบบอ่า พอได้เกิดมาคือกันพี่น้องเลยแม่นี่แบบโอ้พระคุณเพิ่นแบบสุดยอดอ่าขนาดว่าเ้าออกมาแล้วก็เพิ่นก็ยังเลี่ยนดูเ้าเปอร์เซใหญ่พี่น้องสองคนนี่แบบสองคนพ่อแม่นี่พระอรหันต์แม่แม่พระผ่านในบ้านเลยประเสริฐในโลกเนาะพี่น้องแบบอันยังเปรียบเทียบบ่ได้พี่น้องเลยเนาะโอเคซะเนาะเดี๋ยวเอ่อมไหมกับพอโตอันจบคลิปเดิน้องลาเด้อถ้ามีข่าวดีจังเดยก็สิแจ้งอีกเกินหนึ่งเนาะ เนี่ใจกว่านี้เนาะเนี่ยเนี่ยใจคนี้จะได้ความแม่แน่ตอนนี้ก็มีส่งข่าวไปก่อนเลยดีใจนะดีใจแบบว่าให้คู่ว่าเรายังมีชีวิตอยู่เนาะจะได้เจ้าแม่ก็มีข่าวดีขึ้มาแจ้งเจ้าเด้อน้องเวียนเนาะโอเคสารพมัยพี่น้องกับฝากพมัยพี่น้องเอฟซีบ้านผู้ทุกคนเนาะฝากคนไล่คนแชร์แล้วก็กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้มาเป็นคลิปแบบนี้ตลอดไปเด้อพี่น้องกับฝาก ไปติดตามแฟนเพจเบาลาสตูดิโอเนี่ยพี่น้องเลยทันอ FC ทาอ่านใดอยากให้ชมเฮาตามก็ทักมาทางแฟนเพจได้เด้อพี่น้องชมเฮาก็ยินดีตามให้ FC เบิร์ตสุขูมสุคนเนาะแล้วนะสำหรับคิมมีเ่เฮากับน้องเวียงแล้วก็บเบาเอ็นเบาจอนกรับโคโตล้ลำลาเลยนะพี่น้องครับพบกัพกคชิตหนะ้าสบายดีก็โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มางหัส่งถ่ายคลิปเนาะจากสัมภาษณ์นอกกันไป มาส่งข่าวให้น้องเพื่อนดีใจพี่น้องเขาก้าวเนาะในข่าวหัวบอแสอของพ่อของน้องเพื่อนแล้วพี่น้องเลยแ่กยันงานติดต่อข้าวพ่อเพื่อนบ่ได้พี่น้องเลยติดต่อได้แต่ทางญาติพี่น้องของพ่อเพื่อนเนาะมาบอกข่าวให้น้องเพื่อนหรับพูดพี่น้องให้น้องเพื่อนดีใจเนาะเดี๋ยวมีข่าวดีข้าวพ่อเพื่อนจากซีมาแจ้งน้องพอันีธุ์นิดนึงพี่น้องเลยโอเคพูดแบบน้อง เอากับทีมงานกับสิคอโตอะน้ำลาเนาะสำหรับคลิปนี้กับไปแล้วสบ,บายบด,ดีสวัสดีพี่น้อง